เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่ Hermit นะคะไพ่ฤาษีก็ถือว่าคุณเป็นคนที่มีความชำนาญเป็นด้านๆนะคะ ถือว่าเป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเรียนรู้อะไรคุณก็จะเรียนรู้ แบบจริงจังนะคะ รู้ลึกรู้จริง แล้วก็เป็นคนที่ มีความพิเศษในตัวเองนะคะ เป็นคนที่เหมือนลักษณะค่อนข้างอัจฉริยะนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณ มุ่งมั่นตั้งใจจริงๆนะคะทำออกมาแล้วก็ดีมากนะคะ ถือว่าคุณเป็นบุคคลหนึ่งนะคะที่มี คุณภาพแล้วก็มีศักยภาพในตัวนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดนะคะ ล้วนโดดเด่นนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ มันอยู่ที่ตัวคุณเองนะคะ ว่าคุณจะ จะตะเกียกตะกายไหม บางคนก็อาจจะอยากนิ่งๆนะคะทำงานก็ไม่อยากจะเขาให้เป็นหัวหน้าหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ไม่อยากจะเลื่อนนะคะ ไม่อยากรับผิดชอบ ชอบอยู่นิ่งๆเงียบๆนะคะทำงานตัวเองไปอย่างนี้นะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะทะเยอทะยานเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นคนทะเยอทะยานก็ถือว่าจะได้ ในเรื่องของหน้าที่การงานสูงสุดเลยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถนะคะ แต่เป็นคนไม่ค่อยช่างพูดเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ อาชีพต่างๆนะคะ ไม่ว่ารับราชการนะคะ ก็มีความก้าวหน้านะคะ อาชีพทำงานประจำก็ถือว่า มีคนนับหน้าถือตาพอสมควรนะคะ มีคนยอมรับในความสามารถของเรานะคะ ไม่ว่าอาชีพใดนะคะ หรือทำมาค้าขายนะคะ อาจจะต้อง ติดต่อกับ สื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักนะคะ หรือบางคนก็ไม่ได้อาศัยหน้าร้านนะคะ ค้าขายในออนไลน์นะคะ อย่างนี้นะคะ หรือนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาขายนะคะ หรือเราส่งออกสินค้าไปขายต่างประเทศนะคะ มักจะต้องติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักนะคะ หรือ ชอบอยู่ต่างจังหวัดไกลๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่ชอบจะเข้าเมืองอย่างนี้นะคะ เป็นคนลักษณะ ไพ่ Hermit หรือไพ่ฤาษีนะคะ เป็นคนไม่ค่อยสุงสิงนะคะ มีคนรู้จักเยอะนะคะ แต่มีโลกส่วนตัวพอสมควรนะคะ สำหรับการเงินนะคะ ก็ได้จากความสามารถของคุณนะคะ แต่คุณอาจจะมีโชคฟุกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะคุณก็เป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลคนนะคะ ตกทุกข์ได้ยากอย่างนี้นะคะ ชอบทำบุญทำทานนะคะ สำหรับในเรื่องของการเรียนก็ถือว่าเรียนเก่งนะคะ เป็นคนเรียนดีนะคะ เรียนได้ถึงระดับด็อกเตอร์นะคะ ก็ไม่ค่อยห่วงในเรื่องของการเรียนนะคะ เพราะ perfect อยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ บางคนก็ครองตัวเป็นโสดนานเลยนะคะ ไม่อยากมีชีวิตครอบครัวเห็นคนรอบข้างมีครอบครัวแล้ววุ่นวายอย่างนี้นะคะ ก็เก็บตัวเงียบๆอยู่คนเดียวนะคะ อยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนไปนะคะ หรือบางคนแต่งงานแต่งการแล้วอาจจะใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะคะ หรือมีแฟนเป็นคนต่างชาตินะคะ หรืออาจจะคบหากับคนที่มีอายุแตกต่างกับเรามากนะคะ เช่นว่าเด็กกว่าเรามาก ผู้ใหญ่กว่ากว่าเราเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่า เป็นไปในทางที่ดีนะคะ ลักษณะว่าถ้าเผื่อมีคู่นะคะ ก็เป็นคู่ที่เหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่านะคะ อยู่กันเหมือนเป็นคนในครอบครัวเป็นเพื่อนเป็นฝูงนะคะ ความรักไม่ค่อยหวือหวานะคะสำหรับคนที่มีปัญหาคาราคาซังกันอยู่นะคะ ก็ต้องอาศัยเวลาที่จะง้องอนคืนดีกันนะคะ หรืออาจจะเลิกลากันไปเลยนะคะสำหรับในเรื่องของคนที่เป็นโสดนะคะ คาดหวังที่จะเจอคู่อาจจะพบเจอคู่ต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนในเครื่องแบบทหารตำรวจนะคะ หรือจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่รับราชการตำแหน่งใหญ่ๆนะคะ อาจจะเป็นม่ายมาอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าค่อยๆคบหากันไปนะคะ ไม่ได้รีบเร่งนะคะสำหรับคุณสองคนที่จะคบกันนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่เลเวอร์นะคะ ก็ถือว่าในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ อาจจะมีคนใกล้ชิดมาทำโปรเจกต์ร่วมกับเรานะคะ เช่นเป็นคู่ของเรานะคะ เป็นคนในครอบครัวนะคะ เป็นบุตรบริวารอย่างนี้ก็ได้นะคะ มาช่วยเหลืองานการนะคะ ไม่ว่าในโลกของออนไลน์นะคะ หรือเรื่องเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าคุณอบอุ่นนะคะ ไม่ได้เป็นเดียวดายนะคะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือไม่ว่าเพื่อนฝูงคนในครอบครัวนะคะ คนใกล้ตัวรวมถึงความละไอแฟนของเรานะคะ คู่รักของเรานะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับหน้าที่การงานไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ ก็ถือว่าราบรื่นปัญหาอุปสรรคสามารถจัดการได้พูดง่ายๆจะบอกว่าไม่มีปัญหามันมีทุกคนอยู่แล้วนะคะ ค่อยๆจัดการปัญหาได้มันอยู่ที่ตัวคุณนะคะสำหรับการเงินนะคะ ก็ถือว่าได้โชคลาภจากคนใกล้ตัวนะคะสำหรับการเรียนก็ถือว่าก็ต้องอาศัยอาจารย์หรือเพื่อนฝูงนะคะ ชวนกันเรียนนะคะ ติวให้กันอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าผลการเรียนผลการสอบผ่านพ้นด้วยดีนะคะสำหรับความรักนะคะ อาจจะมีปัญหานิดนึงนะคะ มีบุคคลที่สามเข้ามาวุ่นวายในชีวิตรักนะคะ อาจจะ แฟนของเราไปแอบคุยกับใครอย่างนี้นะคะ ก็ค่อยๆพูดจากันนะคะ หรือเราเองนะคะ ก็อาจจะมีใครเข้ามาอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้ามันไม่ถูกต้องก็ต้องหยุดซะนะคะ หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตรักเราก็ได้นะคะ หรือพ่อแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ หรือพี่น้องอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาวุ่นวายนะคะทำให้ ชีวิตรักของเราปั่นป่วนอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องหนักแน่นไว้นะคะ เดี๋ยวไม่นานนะคะ ทุกอย่างปัญหาก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ ใจเย็นๆนะคะสำหรับคนโสดนะคะ คาดหวังที่จะเจอคู่แท้นะคะ ตอนนี้ยังมียังไม่มีนะคะ ถือว่าคนที่เข้ามาล้วนแต่เป็นคนที่มีเจ้าของแล้วทั้งนั้นนะคะ หรือเป็นคนที่ยังคาราคาซังในเรื่องของความรักอยู่นะคะ ก็ต้องคบหาเป็นเพื่อนก่อนนะคะ แล้วค่อยๆพัฒนาเอานะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่จุดเมนนะคะ เป็นไพ่พิพากษาก็ถือว่าไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาก่อนหน้านั้นนะคะ ในวันนี้ก็ถือว่าคุณจะมีความสำเร็จนะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาแล้วนะคะ ปัญหาอุปสรรคได้คลี่คลายไปในทางที่ดีแล้ว ไม่ว่าเรื่องการงานนะคะ การเงินนะคะ การเงินก็จะมีโชคลาภในเรื่องของเงินเข้ามานะคะ ธุรกิจการค้าก็ถือว่าจะเป็นไปด้วยดีหลังจากเราแก้ไขปัญหาอุปสรรคมาหมดแล้วนะคะ ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่เก่งนะคะมีปัญหาคุณก็ค่อยๆแก้ไขไปนะคะ ไม่ค่อยจะ แบบ ท้อแท้เท่าไหร่นะคะเป็นคนที่สู้พอสมควรนะคะก็ถือว่าแกร่งนะคะสำหรับการเรียนนะคะที่ผ่านมาการเรียนอาจจะยากนะคะแต่จากนี้ไปนะคะการเรียนก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จบ้างแล้วนะคะจากการที่คุณปรับตัวนะคะแล้วก็ใส่ใจกับการเรียนผลการเรียนผลการสอบก็จะออกมายอดเยี่ยมนะคะรวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะก็ได้จังหวะที่คุณจะจบการศึกษาแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะแล้วก็อาจจะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะสำหรับความรักนะคะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคกันนะคะที่ผ่านมาแต่จากนี้ไปนะคะก็จะเข้าอกเข้าใจกันนะคะบางคนที่อาจจะงอนกันอยู่ก็จะกลับมาคืนดีกันนะคะคนที่ อยากเจอคู่แท้นะคะสำหรับคนโสดนะคะก็จะมีจังหวะที่คนดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะคะมันอยู่ที่ตัวเรานะคะว่าจะพอใจกับ สเปคที่เราตั้งไว้ไหมจะตรงสเปคกับที่เราตั้งไว้ไหมอย่างนี้นะคะก็ถือว่าไม่ไม่ได้แย่นะคะมีคนเข้ามาให้เราศึกษานะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่ เดวิลนะคะช่วงนี้อาจจะในเรื่องของการงานนะคะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับคนนะคะอาจจะในเรื่องของคนใต้บังคับบัญชาลูกน้องลูกน้องนะคะรวมถึงเจ้านายบางคนอาจจะ แบบมีปัญหานะคะวุ่นวายนิดนึงนะคะเพราะเพราะฉะนั้นก็นิ่งๆนะคะความนิ่งก็จะทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะคะก็ไม่ต้องใส่ใจนะคะเพราะคนพวกนี้ก็เป็นคนพาลนะคะลักษณะว่าไม่ค่อยฟังใครนะคะน้ำเต็มแก้วนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่รู้จะทำยังไงนะคะเราปรับไม่ได้นะคะปรับเขาไม่ได้มันก็ต้องปรับตัวเราที่เหมือนเราต้องยอมรับนะคะเหมือน บริวารของเราเช่นว่าลูกน้องเรานะคะเราก็ต้องใช้ให้ถูกคนนะคะบางทีใช้งานหนึ่งก็ต้องอาจจะบุคลิกอีกตรงกับอีกคนนึงนะคะให้ให้มันถูกจริตนะคะแล้วมันก็จะได้ทำให้เราไม่ต้องมาเครียดอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเอ่อมันแค่วันเดียวนะคะวันนี้วันเดียวอาจจะหงุดหงิดนิดนึงในเรื่องของการงานนะคะหรือบางคนค้าขายนะคะก็อาจจะเจอลูกคงลูกค้าแบบเยอะสิ่งนะคะเราก็ต้องอดทนนะคะจะบอกว่าลูกค้าคือพระเจ้ามันก็ไม่ใช่ทีเดียวนะคะมันก็ลูกค้าบ้าๆก็มีนะคะก็ต้องอดทนนะคะเหมือนแม่ขุนทองก็ต้องทนทุกอย่างนะคะเพื่อให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปมันก็ผ่านไปนะคะสำหรับเรื่องการเงินโชคลาภนะคะอาจจะในเรื่องของการเสี่ยงอาจจะมีนะคะก็อาจจะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้เรานะคะมีโชคลาภเข้ามาอย่างนี้นะคะก็อาจจะได้โชคลาภจากการที่เรามีอุปสรรคอย่างนี้ก็ได้นะคะได้โชคจากอุปสรรคหรืออาจจะได้ยอดขายเยอะๆนะคะจากลูกค้าที่เยอะสิ่งนี้ก็ได้นะคะกับตลปัดกันนะคะวิกฤตเป็นโอกาสนะคะสำหรับการเรียนนะคะช่วงนี้น้องๆไม่ได้ใส่ใจการเรียนเท่าที่ควรนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักผิดหวังนะคะหรือจะติดแฟนมากเกินไปอย่างนี้นะคะก็ให้ใส่ใจการเรียนนิดนึงนะคะความรักก็ทิ้งไว้ก่อนนะคะ ให้จัดการการเรียนได้สำเร็จแล้วค่อยกลับมาจัดการปัญหาในความรักอย่างนี้นะคะเดี๋ยวมันทุกๆอย่างก็จะดีเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราทิ้งทั้งการเรียนนะคะ พอมีปัญหาในเรื่องของความรักแล้วทิ้งการเรียนมันก็พังทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีใครได้ทั้งหมดนะคะ เราก็ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง เลือกอนาคตดีกว่านะลูกนะ อย่างนี้นะคะ สำหรับความรักนะคะ คนที่ มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ เรื่องขี้หมูขี้หมาเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่อย่างนี้นะคะ ก็ง้องอนคืนดีกันซะนะคะ ก็จะได้เข้าอกเข้าใจกันนะคะ ถ้าเผื่อมันเยอะมากเกินไปนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าเราโดนเอาเปรียบมาตลอดเวลา มันก็ควรจะต้องถอยออกมานะคะ แล้วคุณจะเจอคนใหม่ทันทีนะคะ ที่ดีกว่าเยอะนะคะ คุณจะมีความรู้สึกว่าโหแบบนี้ถอยตั้งนานแล้วอย่างนี้นะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คาดหวังที่จะเจอคู่นะคะ ช่วงนี้ยังไม่เจอนะคะ จะมีคนที่ไม่ไม่ค่อยโอเคนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องนิ่งๆนะคะ ไม่ต้องไปต่อว่าต่อขานหรือทำกิริยาไม่ดีนะคะ เพราะคนตอนนี้รู้หน้าไม่รู้ใจน่ากลัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ห่างๆหรือถอยๆมานะคะ ไม่พอใจเราก็ แบบนิ่งๆบล็อกไปนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเองนะคะเดี๋ยวมันก็จะเจอคู่แท้เองนะคะ ถ้าใช่เวลาที่มันจะต้องเจอกันนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่กงล้อแห่งโชคนะคะ ก็ถือว่าคนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะ ก็จะมีโชคในทุกเรื่องไม่ว่าการงานการเงินการเรียนนะคะ แล้วก็ความรักนะคะ สำหรับการงานก็ถือว่าจะเป็นไปในทางที่ดีนะคะ งานที่ติดขัดอยู่ก็จะถือว่าจะมีอะไรฟุกๆเข้ามาทำให้ปัญหาสถานการณ์คลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ รวมทั้งคุณอาจจะได้เงินได้ทองจากการทำงานทำมาค้าขาย หรืออาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินอาจจะได้โชคฟุกจากการเสี่ยงนะคะ ได้โชคจากการเป็นนายหน้าค้าสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือได้โชคจากการ ขายทรัพย์สินมรดกของคุณนะคะ ได้ขยับขยายกิจการอย่างนี้นะคะ ได้มาเคลียร์หนี้เคลียร์สินอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับในเรื่องของการเรียนก็ถือว่าเป็นไปได้เรื่อยๆนะคะ ยิ่งคุณมุ่งมั่นตั้งใจผลการเรียนยิ่งยอดออกมายอดเยี่ยมนะคะ คนที่จะสอบ ชิงทุนไปเรียนต่อก็จะสอบได้สำเร็จนะคะคนที่จะสอบเข้ารับราชการก็ถือว่าคุณจะมีความสำเร็จสมหวังเข้ามานะคะสำหรับความรักก็ถือว่าความรักของเราก็เรื่อยๆนะคะ เข้าอกเข้าใจกันดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรผ่านพ้นมาหมดแล้วนะคะ คนที่ เป็นโสดนะคะ คาดหวังที่จะเจอคู่แท้นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะก็จะมีคนที่ ตรงกับโปรไฟล์ คนตรงกับสเปคที่คุณวางไว้นะคะ เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ให้คุณต้องเลือกนะคะ อย่างนี้นะคะ ค่อยๆศึกษาไปนะคะคบหาเป็นเพื่อนฝูงแล้วค่อยๆพัฒนาเอานะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่ ดิชาลอตนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ ได้ไพ่นักรบควบม้าศึกนะคะ คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการงานนะคะ เหน็ดเหนื่อยกับธุรกิจการค้าของคุณนะคะ ก็ถือว่าคุณสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคทุกๆอย่างไปได้นะคะ แล้วก็มีความสำเร็จสมหวังรออยู่ตรงหน้าคุณนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ คุณไม่ได้ได้อะไรมาง่ายๆนะคะ ก็ต้องเหนื่อยก่อนที่จะได้เงินนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินการทองเช่นกันนะคะ ได้มาก็ต้องใช้ไปนะคะ เหนื่อยกว่าจะได้เงินนะคะ พอได้มาก็ต้องใช้ทันทีอย่างนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีภาระเยอะอย่างนี้นะคะ ลักษณะที่จะต้องดูแลครอบครัวอย่างนี้นะคะ ดูแล บุตรบริวาร ดูแลคนใกล้ชิดอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าคุณจะได้ผลบุญจากสิ่งนี้นะคะ ถือว่าคุณทำทุกๆอย่างนะคะ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าคุณจะตกอับนะคะ มีแต่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาตลอดเวลาอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าเรื่องการงานธุรกิจการค้านะคะ ธุรกิจของคุณอาจจะมี ต้องมีคู่ค้าคู่สัญญาเป็นคนต่างชาติอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งนะคะ การเดินทางอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ ก็ถือว่า มีอะไรที่เข้ามาจากนี้ไปนะคะ เดี๋ยวพอคุณผ่านพ้นอุปสรรคไปแล้วนะคะ ทุกๆอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ คุณอาจจะต้องมีการเดินทางไกลนะคะ เช่นต่างประเทศหรือต่างจังหวัดไกลๆพบปะลูกค้าหรือในเรื่องของงานอย่างนี้นะคะ งานประจำหรือบางคนได้ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งนะคะ ที่ต่างจังหวัดอย่างนี้นะคะ สำหรับการเรียนนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่หนักเหนื่อยเกี่ยวกับการเรียนนะคะ แต่คุณสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้จากการที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ สำหรับความรักช่วงนี้อาจจะทำงานเหน็ดเหนื่อยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้ความรักเท่าไหร่นะคะ หรือบางทีคุยกันก็ทะเลาะกันอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ใส่ใจในเรื่องของความรักกับความรู้สึกบ้างนะคะเราก็อย่าไปคิดนะคะว่าเขา ยอมเราทุกอย่างนะคะ บางคนเราก็ต้องให้เกียรติกันพอคบกันแล้วอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าให้เวลากับ ความรักบ้างนะคะ ไป ดูแลซึ่งกันและกันบ้าง อาจจะหาเวลาทานข้าวหรือไปเที่ยวไหนทำบุญไหว้พระกันนะคะ สำหรับบางคนที่เป็นโสดนะคะ คาดหวังที่จะเจอคู่นะคะ ช่วงนี้ก็ยังไม่เจอใครนะคะ ที่จะเข้ามาแล้วถูกใจนะคะ มีเข้ามานะคะ แต่ยังไม่ถูกใจอย่างนี้นะคะ ก็คบหาเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่เดอะสตาร์นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ คิดหวังอะไรคุณก็จะสมปรารถนานะคะ ในวันนี้คิดหวังอะไรก็สมปรารถนา ก็การงานการเงินก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคมาหมดแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ราบรื่นนะคะ ให้คุณได้พักเบรกหรือมีเรื่องบันเทิงเข้ามาบ้างแล้วนะคะ การเงินการทองที่คาดหวังไว้ก็จะได้นะคะ แล้วก็การงาน หน้าที่การงานก็ถือว่าประสบความสำเร็จ บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เปลี่ยนแปลงยกย้ายในสิ่งที่ดีนะคะ หรือต้องการที่จะเปลี่ยนงานได้งานที่ดีกว่าเดิมอย่างนี้นะคะ หรือบางคนสอบเข้ารับราชการได้นะคะ สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ สำหรับการเงินก็จะได้จากการงานหรือได้ มีอะไรฟุกๆดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ จากการที่อาจคุณอาจจะรอคอยเงินก้อนนะคะ คุณก็จะได้แล้วนะคะสำหรับการเรียนก็ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่การเรียนเรื่อยๆนะคะ อาจจะเรื่อยๆเกินไปนะคะ น้องๆอาจจะประมาทนิดนึงนะคะ นิดเดียวนะคะ ก็ถือว่าห้ามประมาทนะคะ แล้วผลการเรียนผลการสอบก็จะออกมายอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะ บางคนจะจบการศึกษาหวังเกียรตินิยมคุณก็จะได้แล้วนะคะ เพียงแต่คุณมุ่งมั่นตั้งใจอย่างเดียวนะคะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะ คนที่มีคู่รักอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่า รักกันอย่างดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ หรือบางคนก็ตัดสินใจอยู่คนเดียวเลยนะคะ พอใจกับการเป็นโสดนะคะ แฮปปี้มากนะคะ กับการเป็นโสด ก็ไม่ได้ที่อยากจะมีใครเข้ามาแชร์ความรู้สึกนี้ก็ได้นะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคมาหมดแล้วอย่างนี้นะคะ ความรักก็ถือว่าคนมีคู่ก็ถือว่า ไปได้เรื่อยๆ หรือบางคนก็อาจจะมีแผนนะคะ ที่จะมั่นหมายแต่งงานกันนะคะ หรือใช้ชีวิตร่วมกัน ก็ถือว่าเป็นไปอย่างดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดคาดหวังที่จะเจอคู่แท้นะคะ คุณก็จะได้เจอสมปรารถนาแล้วนะคะ คู่แท้ของคุณอาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณนะคะ เช่นว่าจากเพื่อนเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนเป็นแฟนนะคะ หรือแฟนเก่าเราหวนกลับมาในแบบที่เขามีการปรับเนื้อปรับตัวนะคะ รู้ซึ้งของการที่ไม่มีเราแล้วอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าดูไปก่อนนะคะ คำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ ใครมีปัญหาก็ปรึกษาหารือแม่ขุนทองได้ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ถือว่าเป็นคนในครอบครัวคนนึงนะคะ ก็ปรึกษากันได้เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในทุกเรื่องนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ สวัสดีค่ะ